โต เป็นจังใดมาจังใดนี่เนาะลำนาบ่
บ่ลงไปเก็บหญ้าให้เพิ่น
อ๋
เพิ่นหว่านกล้า
อบ้านก้า
เลย
เด็ดแท้พี่น้อง อุ้มเอาก่อนพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่สุคนว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้บ่าวเชียงก็อยู่ที่บ้าน ปานามพี่น้องเอ้ยเดินทางมาแต่เช้าๆพุ่นพี่น้องเนาะ ผ้าฝนก็ตกกระหน่ำบ่ได้หยุดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็เฮ็ดจังใดพี่น้องเนาะเพราะว่าได้นัดหมายเพิ่นไว้แล้วพี่น้องเอ้ย โดยพอดีบ่าวเชียงเข้ามาบ้านปานามก็สิเข้ามาหา ครอบครัวของเอ้ยติ๊กพี่น้องเนาะที่เราอยู่น้ำกันกับลูกน่ะสองคน โดยซึ่งลูกเราก็ ลูกเพิ่นนั้นเป็นข้อมือหรือว่าแบบ กำบ่ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะอาการลูกเพิ่นดีขึ้นหรือบ่พี่น้องเนาะ โดยพอดีบ่เสียงก็มาก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเป็นชื่อ พี่จิมพี่น้องเนาะอยู่จาก สวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเอ้ย โดยบ่เสียงก็โอ้ยดีอกดีใจได้เนาะที่ได้เป็นสะพานบุญให้พี่น้องโดยพอดีทางพี่จิมเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ซื้อ ข้าวสารให้ ครอบครัวนี่แหละพี่น้อง จำนวนหนึ่งกระสอบนะก็เป็นปลากระป๋องขนมเนี่ยพี่น้องเนาะโดยเพิ่นบ่ได้เน้นของอยู่กันกินปานใดดอกพี่น้องก็คือ เงินส่วนที่เหลือก็ ทางพี่จิมเพิ่นก็ให้บ่เสียงนำมอบให้เราเนาะเพราะว่าลูกเรานั่นบ่สำบายพี่น้องเอ้ยให้เราไปซื้อยาซื้อหยังกินให้ ลูกเราเนี่ยพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางพี่จิมจากสวิตเซอร์แลนด์เนาะที่มอบหมายให้บ่เสียงเป็นสะพานบุญในมื้อนี้ จังใดก็ขอให้ทางผู้ใหญ่จงอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะสุขกายและสบายใจเจ้าให้มาส่ำนี้ก็ขอให้กลับไปหาเจ้าหาร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะสาธุโดยฮะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพบไปเจอกันอยู่ บ้านพี่ติ๊กเนาะอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นพี่น้องเลยไปเบิ่งน้ำกันเนาะถนนหนทางเพิ่นพี่น้องเปลี่ยนแปลงหรือยังเนาะว่าที่ผ่านมาก็โอ้ดุเดือดขนาดเลยพี่น้องเอ้ยฮะโอเคพี่น้องตอนนี้ก็
ไปเบิ่งน้ำกันเลย
เข้ามาฮอดถนนหนทาง เส้นทางบ้านหรือว่าทางนาพี่น้องเอ้ยมัน ครอบครัวของเอื้อยติ๊กพี่น้องเนาะ โอ้ยมายามใดนี่ หดหูใจยามนั้นพี่น้องเอ้ยถนนเส้นนี้ โอ้คักพี่น้องเอ้ย ผ้าฝนก็ครึ้มพี่น้องเอ้ยย่านบ่รอดอยู่มื้อนี้กะ โอ้ จะว่าเข้าสิเปียกก่อนบ่จักพี่น้องเอ้ย โต แต่แถวบ้านเขาเจ้านี่ดำไร่ดำนาแล้วพี่น้องเพราะว่า แถวเขตทางเมือง ท้ายๆทาง บ้านนาโพนาเก่งนี่มันฝนตกบ่อยพี่น้องทางบ้านบ่เชียงนี่ยังพี่น้องเนาะแต่ไถหุดนานี่ก็ยังบ่ได้ลงมือเลยพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิอยู่ เถียงไร่เถียงนาเพิ่นนี่บ่พี่น้องเนาะบ่ได้นัดหมาย มาแบบบุกแบบมันอันนี้เลย ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิอยู่เฮือนบ้านเฮือนซานหรือบ่เนาะ ฮะโอเคพี่น้องบัดนี้ฮอดแล้วเนาะ เบิ่งนำกันคือเงียบเหงาแท้บ้านเพิ่นพี่น้องคือล็อกกุญแจ อ้ายเนาะตายเฮ็ดจังได เสียเที่ยวได้บ่จักพี่น้องนี่ ว่า มาก็บ่ได้นัดหมายเนาะพี่น้องเพิ่นเล่ากับส่วนหลายก็ ไปหาอยู่หากินเนาะหาของป่าของลุงมาขาย เอาบ่บุญ สบายดี
โอ้ยสวัสดีพ่อพี่น้องเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็มาอัน บ้านหยังห้วยปานามบ่
บ้านฝั่งห้วยพระนาม
ก็ด้วย ถนนหนทางอันนั้นเก่าพี่น้องเอ้ยขี้โตะขี้ตม
แม่น
เพื่อสิเข้ามาฮอดเนาะมันเป็นอันทาง มาตรงไหนตรงหน้าพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องเอ้ยมาเส้นนี้ยามใดนี่โอ้ เฉพาะหม่องครัวนี่ก็บ่แห้งนะ
แม่นก็ ย้านตกหัวก็บ่แห้งพี่น้องเอ้ย
โดย นี่มาเจอตามหม่องนี้อีกเนาะมันเป็น
แม่น ขี้ตม
ถนนขี้ตมแบบคุกคามนะพี่น้องสุดๆเด้อน่ะ
โดย
อะจังใดก็
ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
โดยเพิ่นอยู่อยู่ว่าบุญนี่
เพิ่นไปรับจ้างดำนา ลูกชายเพิ่นไปตามอยู่
รับจ้างดำนา
แม่น
ว่าอะไรพี่น้องเนาะแต่บ้านเพิ่นเฮ็ดลำไห้ลำนาเบิดเลย
แม่นเดี๋ยวเพิ่นมาเนาะ
โดย
เพิ่นจักหน่อย
ฮะโอเคพี่น้องเพื่อเฮาก็บ่อยากให้ เสียเที่ยวเสียอันนั้นเนาะพี่น้องเพราะว่า ทางเข้ามาน่ะมันยากเลยพี่น้องเอ้ย ยากแฮง
ทางเข้ามาแล้วก็ค่าน้ำมูกน้ำมันเนี่ยพี่น้องเอ้ยน้ำมันก็แพง
งั้น ยากเนี่ยพอได้นัดหมายแล้วแน่ ฮะจังใดก็รออีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปลำนาอยู่เนาะ โอเคพี่น้องเนาะยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดเนาะโอ้นี่เดมาเด้ โอ้เนาะลำนาบ่ สบายดีเอ้ย
สบายดี
โอ้ย โต เป็นจังไดมาจังไดนี่เนาะลำนาบ่
บ่ลงไปเก็บหญ้าให้เพิ่น
อ๋อ
เพิ่นหว่านกล้า
อ๋อบ้านก้า
เลย
โดยนี่ก่อนเด้อ
ลงไปฮื้อหญ้าให้เพิ่น
รับจ้างบ่เอ้ย
โดย
โดยจังไดก็
ไป
ไปนั่งข้างล่างเนาะดีเขามีเครื่องของมามอบให้มื้อนี้
โดย
โอ้เนาะอันนี้มองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแน่นี่เนาะ
โดย
<laughs> เออนี่ได้ไก่แม่ลูกอ่อนบ่นี่
โดย
<laughs> เลย อ่ะนั่งกันเนาะอ่ะสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะ
สบายดี
สบายดีล่ะ เลยอ่ะเอากรุ๊ปหมอก่อนในเอ้ย
มือกับเปื้อนนะ
มือกี่ตมบ่นะ
เมื่อยหลาย
อยู่ใช้ไก่บ่เอ้ยมึง
พุ่นละไต้พุ ไปฮื้อหญ้าเพิ่นไถนาล่ะไปฮื้อตะกร้าให้เพิ่นเพิ่นจ้าง
โดย จ้างตัวเพิ่นจ้างได้เอ้ยนะ
วัน50
โอ้1,050
โดย
ป้า เฮ็ดอันได้จักมือได้เว้ย
หากับมานี่ ว่านี่บัดเฮ็ดอันนี้
อ๋ออันเมื่อวานนี่เฮ็ดหม่องนั่งนี่บ่
โดย
โอ้เฮ็ด โอ้เถียงนอนเนาะ
เห็นห่างบ่นั่ง้นี่
โอ เฮ็ดเองเลยบ่นี่นะ
โดย
ตอกตะปูตัวหยังก็เจ้าเฮ็ดเองเลย
โดย
โอ้ คักแล้วซะนี่เนาะ
เฮ็ดเองแล้วบ่มีผู้เฮ็ดให้
อ๋อเก่งเก่งเก่ง เป็นเฮ็ดอย่างดีเลยนี่เนาะ
โดย
ว่าได้พอได้อันส้นได้เช้าเนาะ
พอได้บ่อน ให้ลูกส้นเวลาแม่ไปรับจ้างแล้วบ่ายบัดพอได้อัดเฮือนไว้บัดให้ลูกอยู่กับล่างทาสามแม่มา
โดย เพราะว่าถ้าเปิดทางเฮือนไว้บัด เครื่องของเนาะ
โดย
กับมักหลาเพิ่นก็ยังน้อยอยู่
บักหลาบัดบ่ฮู้จักความจักแม่นไผมาแน่จักไผบ่มาแน่เลย
โดย
ปิดไว้
แม่นก็ได้เฮ็ด
เห็น
หม่องตีส้นหม่องลุ่มพี่เนาะให้เพิ่นพอได้มานั่งเล่นถ่าอยู่นี่
โดย ให้เพิ่นลงมานั่งถ่าแม่อยู่นี่กับเพิ่นสิถ่า คันเพิ่นบ่ถ่าก็ไปนำกัน <laughs> ไปใส่ก็ไปนำกันจักสิเฮ็ดบ่ได้เอื้อยก็ได้ทุกข์ก็ทุกข์ก็แท้ยากก็ยากก็แท้
<laughs> โดย
บ่มีบ่อนใด
<laughs> เนาะ
ฉันจะบ่เว้าบ่ ไปหาเฮ็ดก็ไปนำกัน
โดย
ไปหาหน่อไม้ก็ไปนำกัน ทุกอย่าง เอื้อยดำเนาะยอมใจละ
<laughs>
เอื้อยก็
เนาะ
สู้ไปเรื่อยๆนี่ละ
โดย ฮะบ่เป็นหยังเนาะเป็นกำลังใจให้ตัวเองสู้ๆต่อไป
จักสิเฮ็ดไปใดละ โดย
โดยอันอาการของ น้องหล่าเพิ่นเป็นจังไดเอ้ยตอนนี้โอเคขึ้นอยู่บ่
การ ไข้ขึ้นเรื่อยๆอยู่เอื้อยว่านะ มือก็ จับได้อยู่ได้
อ๋อใช้ล่ะเฮ็ดให้อันน่ะว่าเบิ่งอยู่
แม่ เฮ็ดให้ลำบากเบิ่งเนาะ
โอ้เบได้แล้วเนาะ
โดยยังตัวนี้ยัง
อ๋อ
ตัวนี้ยัง
โอ้
ขึ้นบ่ได้ปานใด
นิ้วโป้บ่
โดย
โดยเฮ็ดเบกำเบกำมึงอยู่ได้บ่ล่ะ
กำเนาะล่ะ
โอ้เฮ็ดเบอยู่บัดนี้
แบะเนาะบัดนี้
โอ้ถือว่าโอ้เนาะโอเคเติบลายแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ดูแต่ว่าอันนิ้วนี่ยังอันนี้อยู่เนาะ
นิ้วตัวนี้ยังจกเข่ายังได้เอาม้วนขึ้นมาแบบนี้ ตัวนี้ก็ได้กำแล้วก็
โดย
เพื่อสิแก้ออกได้แน่นนั่น
ตอนนี้เบซี่ได้แล้วเนาะ
โดย
โดยคือตอนนี้นะยังรับประทานยาคือเก่าบ่เอ้ย
โดย
อย่างต่อเนื่องเนาะ
โดย
แสดงว่ายาถึกได้นี่เนาะ
โดย
อย่างต่อเนื่องเนาะ
กินไปเรื่อยๆนี่ละ กินต่อกัน
โดย
เอื้อยก็จักสิเฮ็ดไปได้ละมีผู้เดียวเท่านี้
<laughs>
มันเนื้อเบิดตัวนำ
โดย
บ่มีหยังเลย มีแต่สิได้พึ่งพาอาศัยบาดใหญ่มาเอื้อยก็คิดอันนี้นะก็มีผู้เดียว
โดยแม่น
เอื้อยก็ได้ บ่มีไผกับพ่อก็บ่มีแล้ว มีลูกผู้เดียวนี่ก็ปากบ่ได้ซ้ำ <laughs> จักสิจังใดละ เอื้อยก็ให้เบิดมื้อเบิดคืนเนาะ นอนก็ให้นั่งก็ให้คิดน้ำเพิ่นผู้เดียวนี่
ใครดอกบัดนี้ก็อันน้องหล่าเพิ่นก็ มือตีนเพิ่นก็อันนี้แล้วเนาะใครดีขึ้นตามลำดับ
ห้องมันเนาะลูกห้องอ้ายมันเนาะนะห้อง
ใช่ล่ะ
ห้องมันเนาะ
ห้องบ่เสียงอยู่จำได้บ่
ห้องมันเนาะ ไอ้เสียงว่าสิ
ได้อยู่เนาะ
เลย
ออกได้อยู่
ตะกี้น่ะเอื้อยก็ว่าสิบ่ได้ซ้ำนี่บัดนี้น่ะบ่เตียงมาจังว่าได้ซ้ำนี่ ตะกี้ห้องไผก็ห้องบ่ได้ห้องแม่ก็บ่ได้
โดย
ห้องแม่ก็บ่ได้
ก็ดีตามลำดับมาเลยเนาะ
โดย
โดย
ตะกี้บ่มีเงินต่อหืดต่อยาเด้
แม่นเนาะ
เอื้อยเบิดนะ
การใช้จ่ายเพราะมัน ถ้ากินยาตลอดก็สิโอเคอยู่หรอกเนาะบักล่ะบ่ถ้าหยุดไปพักหนึงบัด
โดย โดย
มันก็อันนี้อีกเนาะ
โดย เอื้อยก็ตะกี้ก็ ไปต่อบัดบ่มีเงินบาดนี้บ่มีแล้วเอื้อยก็หยุดบาดนี้เอื้อยบ่มีทางเดินนะกันไปหาบัดมาซื้อข้าวซื้อน้ำกินแต่ละมื้อละวัน
โดย
บัดยาลูกบ่ได้ ซื้ออันหนึ่งบัดเบิดอันหนึ่ง
แม่นส่วนหลายซื้อแต่แนวอยู่แนวกินเนาะ
โดย
บัดสิ่งที่จำเป็นบัดมันเงินบ่ถึง
เงินบ่ถึงเพิ่น ซื้อแต่แบบ หมักพริกแป้งนัวข้าวแล้วได้มื้อโลมื้อสองก็พาลูกกินสองคน
โดย
จักสิเฮ็ดบ่ได้ละเอื้อยก็ได้ทุกข์ยาก บ่มีหยัง
มื้อนี้ก็ไปลกหญ้าเนาะ
เอ้ย ไปลกหญ้าออกจากตะกร้าเพิ่นสิหว่านกล้า
โดย
ก็เลย บักหลาน้อยไปห้อง
โดย
ไอ้เสียงมาละแม่เอ้ย
<laughs>
ถึงขวบตั้งแต่วันที่12 ถึงวันที่12พุ่นน่ะถึงขวบปีเพิ่นมื้อเพิ่นเกิด ว่าสิบอกไอ้เตียงมันในวันเกิดเพิ่นแบบ อีแม่ค่ะบ่บอกก็
เอาวันเกิดผ่านมาน่ะบ่
โดยผ่านมาตั้งแต่บ่เตียงมาวันที่12พุ
มื้อใดน่ะเอ้ย 12เดือนนี้บ่
โดย
โอ้นานผ่านโอ้หลายมื้อแล้วซะเนาะ
ผ่านแต่หึงแล้ว
โดยโอ้ต้องบอกล่วงหน้าแน่เนาะอยากเป่าเค้กกัน
ฉันสิบอกว่าแม่เฮาอยากได้เค้กเพิ่นเว้านะ
โดยโอ้ยเนาะ
อีแม่ก็บ่ซื้อให้ซื้อไปได้ลูกเอ้ยแม่บ่มีเงิน แม่ก็เลยเว้าไปซื้อแล้วเว้านำเพิ่น ก็บ่บอกไอ้เตียงเจ้าแม่ก็
โดยเนาะต้องบอกล่วงหน้าเนาะ
บ่กล้า แม่ก็บ่กล้าละ
โดย
มีแต่แนวบอกเพิ่นก็ได้แม่นบ่ เพิ่นก็กุมไปตลาดมื้อนั้นอยากได้เค้ก ก็ซื้อเค้กน้อยละให้เพิ่น
<laughs> เลย บ่เป็นหยังซะเนาะปีหน้าเอาใหม่เด้อ
เลย แน่ได้ยินว่าอ้ายเว้านะลูก
รอ ปีหน้าเป่าใหญ่ๆโลด
โดยวะ โดยว่าสิ
เนาะยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำด้วยเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
กินแต่ข้าวเช้าพุ่นบ่
โดย
ได้หยังเนาะอยู่กินอันตอนเที่ยงนี่
ว่าสิกินปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
โดยเข้าบ้านน่ะซื้อปลากระป๋องมาป๋องหนึ่ง เข้าไปเอาอันนั้น
โดย
แต่มือไปต่อยาเพิ่นพุ่น
โอเคเนาะเนาะ
โดย
พอดีเฮามาเอา ข้าวมาให้เจ้าเนาะสอบหนึงเอ้ย
โดย
โดย ถ้าแป๊บหนึงเด้อเด้อ
โดย
เอาโอเคพี่น้องเนาะ มาเอาข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวกัด บ่ได้ถือแพ้ตังมาพี่น้องว่าฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยมาบัดฝนบ่ตกเลยบ่ได้เอามาแพ้ตังกะ บ่บุญจังไดเป็นอันบ่ได้เนาะบ่บุญ
บ่ได้แล้วบ่เชียงเลย
<laughs> ลืมไปพี่น้องเอ้ยบ่บุญเพิ่นยัง รออนุมัติอยู่เนาะรออันทันหมอเพิ่นอนุมัติอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นยังบ่ทันได้พาพี่น้องเอ้ยก็
โดย
อีกจัก2-3มื้อพุ่นละ เลย
บ่เป็นหยังซะเนาะเดี๋ยวบ่เสียงเบรกก็ได้บ่บุญเป็นมือกล้องให้
อ่ะ เลยสิเป็น มือกล้องให้เนาะ
โดย พี่น้องเอ้ย เด็ดแท้พี่น้อง อุ้มเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ยันตกอยู่ว่าบุญมันนี่พ้นนี่
มันฮ้อนเนาะ
โดย
มันฮ้อนกันเลย
โดย แบบนี้เด้อบ่บุญถ่ายอยู่นี่แหละเดี๋ยว
เลย
เอาปลากระป๋องกับอันนี้
เป็นจังไดเนาะ
ได้ยินว่าอ้ายถาม
ฮะ
โดยว่าแม่นลูกล่ะ
เพิ่นเว้าบ่ได้เลยบ่
เว้าบ่ได้เพิ่นเว้าบ่ได้เพิ่นหาการเริ่มจิเว้าได้มาช่วงบ่าวเตียงมาละ บ่าวเตียงเอาเงินมาให้ไปต่อยา
โดยโดยโดย
ตะกี้ห้องไปก็ฮ้อนบ่ได้ เอื้อยจะว่าเบิด กำลังใจเบิดเลย ให้ห้องอยู่กูมื้อกูวัน
โดยแต่วันนี้ก็มีแต่สู้ๆอะเนาะ
โดย
โดยอ้าวเสีย
เลย <laughs> ขอบใจบ่าวบุญเด้อ
โดยโดยโดย
เลยกะ อ้ายเนาะฮ้อนพี่น้องบัดนี้ นะเอาเข่าลงมาได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย บัดนี้เอ้ยก็สิได้ ไปต่ออีกคือเก่าแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าต้องเฮ็ด
พักเที่ยง
ตามรายวันเนาะ
โดยพักเที่ยงพุ่นละบัดนี้ก็บ่ายโมงพุ่นละจังเอื้อยจังสิได้ลง
แม่น ตอนนี้จักโมงแล้วเนาะตอนนี้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เที่ยงแล้วเนาะ เที่ยง50แล้วสิได้กินข้าวกินน้ำจัง ไปต่อบัดนี้เนาะ
โดย เห็นบ่อ้ายนะ
<laughs> ใช่
ดีใจบ่อ้ายมาดีใจได้มา
<laughs> เบิ่งหน้าก่อนเป็นจังไดเนาะล่ะ
อืม อืมเงยขึ้นจับ
สิได้หายแล้วเนาะกินยาทานยาให้ตามที่ท่านหมอเพิ่นบอกเด้อ
โดยว่าแม่ลูก
<laughs>
โดยดังๆนะก็ คนน่ะคนบ่มักปากบัดนี้บัดยังมาเป็นใส่ ก็เลยเป็นจั่งซี้
เนาะพี่น้องเอ้ย โดย
ซั้นเอื้อยสิบ่เว้าบ่
โอเคสำหรับพี่น้องไอ้บัดนี้ก็ สิได้ บ่เชียงก็สิได้อ่านได้ชื่อพี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่น ฝากข้าวสารอาหารแห้งเชียงนี่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย โดย ทางผู้ใหญ่พี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้บ่เชียงในซื้อข้าวสารกระสอบหนึงแล้วก็ปลากระป๋องพี่น้องเนาะเงินส่วนที่เหลือซื้อจาก ข้าวแล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็นุ่มพี่น้องเนาะบ่เชียงสิมอบให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย โดยจำนวนเงิน เงินส่วนที่เหลือก็เหลืออยู่500,000พี่น้องเนาะ โดยข้าวกับแพงพี่น้องเอ้ยตกอยู่300,000สอบหนึงตอนนี้ป้าโหดดีแล้วพี่น้องเอ้ย โดยแล้วก็ การเดินทางเนาะน้ำมันพี่น้องเอ้ยก็แพง จังใดก็ รับก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาสิมอบมาเครื่องของให้เจ้าแล้วก็เฮาสิอ่านได้ชื่อ ให้เอื้อยฝากขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเนาะ
โดย โดย
เนาะ
โดย
โดย โอเคพี่น้องเนาะ แล้วผ้าผลก็ขึ้นมาเลยเนาะสิได้ออกไปเพราะว่าทางบ่ยาวกับ บ่จันก็ถ่าอยู่เฮือนประตูอพี่น้องเนาะ เพิ่นถ่าอยู่ข้างนอกเพราะว่าทาง บ่เสียงก็กลับมาบุญก็เข้ามาในพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โดยจังใดเฮาสิ อ่านชื่อเนาะโดยอัน ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นมอบหมายให้ทั้งอันเฮามาเป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะเพิ่นชื่อพี่จิมเนาะ จากสวิตเซอร์แลนด์ โดย
ขอให้พี่จินอยู่ดีมีแฮงให้มีแต่ความสุขความเจริญให้มาช่วยลูกช่วยเต้าให้อยู่ดีมีแฮงให้มีแต่ความ ปลอดภัยสาธุ น้องก็คือกันผู้มาช่วยเอื้อยก็ได้ให้อยู่ดีมีแฮงให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปสาธุ
โดย เนาะเช่นกันเนาะอยู่ดีมีแฮง
ดอกไม้ลูกล่ะ
โดยนี่ก็เป็น สิ่งของต่างๆที่มอบมามื้อนี้ก็เป็นของทางผู้ใหญ่เนาะจากสวิตเซอร์แลนด์ของพี่จิม
โดย
โดย เงินส่วนที่เหลือก็ แล้วแต่เอื้อยเนาะแต่ว่าส่วนหลายก็ให้เอื้อยไปเก็บเงินไปซื้อรักษาเนาะลูก
โดย โดย
โดย
เอื้อยก็ไปซื้อยารักษาน้องนี่ล่ะ ให้เพิ่นปากลอก็เกี้ยงน้ำหมู่
แม่น
ช่วงนี้เพิ่นกันเว้าอยากได้แน่เพิ่นอยากเข้าโรงเรียน ปากได้แล้วล่ะเพิ่นสิเข้าโรงเรียนเพิ่นเว้านะ
โดยโดย
เอื้อยก็คือว่า คือดีใจ
นะเนาะ
ได้ยินก็
<laughs> เดี๋ยวก็หายแล้วล่ะเด้อ
โดยไหมลูก
โดย <laughs> จังใดก็โอเคเนาะสะเนาะ
โดย
โดยกินข้าวกินน้ำเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เฮาก็สิได้เดินทางออกไปพุ่นแหละเข้าไปในบ้านพุ่นแหละบัดนี้เนาะ
สาธุ โดย
โดยโอเคเด้อสะเอ้ยเด้อ
โดยสาธุ
โดยไปได้บัดนี้เนาะโดยมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละคันว่ามีโอกาสก็สิ เข้ามาดอกเนาะ
โดยว่าสิลูก
โดยสบายดีล่ะ
สบายดี
โดย มาโอเคพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ สิออกไปข้างนอกพุ่นได้บัดพี่น้องเข้าไปในบ้านก่อนเนาะเพราะว่าเฮือน บ้านของไอ้ติ๊กเพิ่นอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาไปเด้พี่น้องเอ้ยจากหมู่บ้านมาก็ประมาณ3 หรือ 4 กิโลไปเด้พี่น้องเอ้ย เอาบุญเฮ็ดหยังกันนะ
โอ้ยสบายดีพ่อแม่น้อง แกะขี้ตมแน่
อ้าว
ขี้ตมมันโอบมานี่พี่น้องเลย
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าทางเข้ามามันมีขี้ตมหลาย
อ๋อ
ยังบ่ทันได้ล้างเนาะ
โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยรถเพิ่นน่ะ อ๋อโหดนี่เด้อนี่ คือล่างมาแล้วพี่น้องเอ้ย ล่างมาแล้วก็เพราะว่ามันไปตลอด นะก็ต้อง เปื้อนนะพี่น้องเอ้ย เป็นคราบอยู่เนาะ เป็นรถสายลุยพี่น้องเอ้ยสายบุกสายอันแหลก
มันหนักเล่น
<laughs> โดย ยางคือเบนแท้บาบุญนั่น
ยางแบนหรือยางหัวมาเชีย
ยางหัวบ่จักอันนี้บ่
แบนเนาะ
โอ
เพราะว่ามา
้ยางก็เก่าแล้วนี่เนาะ
เก่าละ
ตามกาลเวลาเลยบุกจนว่า มุดตี้ตีต้อยพี่น้องเอ้ย
อยากได้ใหม่อยู่คือบ่มี ซื้อน้ำพอ
โอ้ ยเนาะ อ่ะโอเคฉบับนี้ได้ออกเดินทางไปหาทางข้างนอกก่อนไปเนาะเข้าไปในบ้านก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดยอ่ะจังไดครับบ่เชียงก็สิก้าวลาพ่อแม่พี่น้องก่อนบัดนี้เนาะ โดยอ่ะโอเคพี่น้องเนาะจังไดก็บ่เชียงก็เดินทางเข้ามาบ้านปานามื้อนี้ก็มามอบมาเครื่องของข้าวสารอาหารแห้งมาให้ครอบครัวของ เอ้ยติ๊กพี่น้องเอ้ยเนาะโดยที่เราอยู่นำกันน่ะสองคนพี่น้องเอ้ย อันผัวเพิ่นก็อำลาพาจากไปแต่ก็ตั้งแต่พุ่นได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้อัน น้องหล่าเพิ่นก็ ร่างกายเพิ่นก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับพี่น้องเนาะ เพราะว่ามีเงินซื้อยาซื้อหยังมากิน ตลอดพี่น้องเอ้ยบ่ได้แหกบ่ขาดก็เลย ตอนนี้มันเป็นมือเป็นหยังเพิ่นก็กำได้แล้วพี่น้องเนาะแต่ก่อนหน้านี้ก็คือแบบกำแล้วก็เบบ่ได้พี่น้องเนาะ โดยเพิ่นก็ ปากแล้วก็เบ้าก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ โดย จังใดก็ก่อนอื่นกับบ่เสียงก็ต้องขอบ บุญขอบคุณทางพี่จิมเนาะที่อยู่จากสวิตเซอร์แลนด์พ่อแม่พี่น้องเนาะที่มอบหมายให้บ่เสียงเป็นสะพานบุญให้ไปในมื้อนี้พี่น้องเนาะจังใดก็บ่เสียงก็ขอให้ ทางพี่จิมที่อยู่จากสวิตเซอร์แลนด์จงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสุขกายและสบายใจเนาะเจ้าให้มาส่ำนี้ก็ขอให้กลับไปหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุเนาะ โดยจังใดก็บ่เสียงก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปกันเบิดสุผู้สุคนแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะโดยก่อนอื่นกับบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เข้ามากดติดตามได้รับชมได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะโดยจังใดก็มื้อนี้ก็เสียงก็สิขอ ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะโดยมาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็ ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องสบายดี